โอ้สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูการควบแน่นครับ ควบแน่นต้นกระท่อม ในสไตล์ผม ผมใช้ตู้ปลาที่ แตกแล้วครับที่ มีรอยร้าว ครับ นี่ครับ ผมจะตัดขวดน้ำบนลิตร แล้วก็เจาะรู ข้างล่างเจาะรูตูดขวด แต่ดินนี้ผมใช้ดิน เหนียว ครับดินเหนียว ผสมแกบ ไม่ผสมแกบก็ กากมะพร้าวครับ นี่ครับผมจะพามาดูต้นที่เป็นแล้ว ที่ผมควบแน่น ได้ผล นี่ผมเลี้ยงหนูครับ หนูปุก ชอบครับ ผมพามาดู ที่บ้านน้ำก็ท่วม พริกตายหมดเลยครับ น้ำท่วม ที่ผมควบแน่น สไตล์ผมครับ ที่ได้ผล นี่ครับ แล้วก็ดินอีกอย่างหนึ่งก็ดินที่ ใต้ต้นของต้นเดิมของมันเลย นี่จะดีแล้วมาผสมแกลบครับ นี่ครับ ใส่กระถาง คือผลการทดลองของผม ควบแน่นแบบ ใส่ตู้ปลา 2 วันหยอดน้ำทีหนึ่งครับ ก็มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ